ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ หลังจากที่เราสั่ง วัดบูสนะครับ สั่งใน Shopee นะครับ ราคา 459 บาทรวมส่งนะครับ เพิ่งรับของเมื่อสักครู่นะครับ เรามาแกะกันเลยครับ อันนี้ แกะกันเลย นี่เป็นวัดบูสนะครับ หน้าน้ำมันนะครับ 35 ปอนด์ก็จะมีกล่องข้างในนะครับ การส่งก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับ ประมาณ 3 วันนะครับ นี่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับ ชุดสายไฟนะครับ หางปลาแล้วก็ หลอดไฟ นะครับ หลอดไฟมีเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นหลอด LED นะครับ สายลม นะครับสำหรับต่อจากเทอร์โบนะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นสาย ซิลิโคนตัวนี้ ในการต่อก็ได้นะครับ จะมีขานะครับ ขายึด โอ้แถมกาว 3M มาให้ด้วย สุดยอดมาก ทีนี้มาดูตัวพระเอกครับ ดูครับว่าข้างในจะ ตรงตามที่สั่งหรือไม่นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น ใบรับประกันสินค้านะครับ จากทางร้านนะครับ กรณีถ้าสินค้าเสียหายนะครับ ตามนี้ นะครับ โอเค ก็จะเป็น ข้างในนะครับกันกระแทกนะครับ ดูข้างหน้าครับ โอเคครับ 35 ปอนด์ครับ หน้าดำผมสั่งเป็นหน้าดำมานะ โอเค ก็ถือว่าสวยนะครับ 35 ปอนด์นะครับ ก็ไม่รั่วมานะครับ ก็ถือว่าดีครับใช้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวต่อหางปลานะครับน็อตยึดนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็ ศึกษาข้อมูลนะครับ แล้วก็ ดู การแนะนำนะครับ การใช้งานนะครับคู่มือให้ละเอียดนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ สินค้าโอเคเลยครบชุดเลย นี่ครับ สุดยอดมาก ส่งเร็วมากนะครับ ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ